สวัสดีครับ ท่านผู้ชมผู้ฟังทุกท่าน วันนี้เราก็จะมาเปิดสมรรถนะ ราคาเกี่ยวกับเครื่องบินขับไล่ F35 ที่ได้ชื่อว่าเป็นเครื่องบินรบที่ดีที่สุดของสหรัฐอเมริกา เครื่องบินขับไล่ F35 เป็นเครื่องบินรบที่ผลิตโดยบริษัท Lockheed Martin บริษัทด้านอากาศยาน เทคโนโลยีอวกาศ และยุทโธปกรณ์ป้องกันประเทศรายใหญ่ ระดับโลกสัญชาติอเมริกัน เริ่มขึ้นบินครั้งแรกในปี พ.ศ. 2549 ครับ ปัจจุบันมีเครื่องบินรบจำนวน 3 รุ่นด้วยกันคือ F35A แบบขึ้นลงปกติ F35B แบบขึ้นลงในแนวดิ่ง และ F35C แบบที่ใช้บนเรือบรรทุกเครื่องบิน เครื่องบินรุ่นนี้เป็นเครื่องบินรบขับไล่ที่พัฒนาต่อยอดมาจากรุ่น X-35 ภายใต้โครงการเครื่องบินขับไล่โจมตีร่วม หรือ JSF Joint Strike Fighter ที่ได้รับทุนสนับสนุนการพัฒนาจากสหรัฐ อังกฤษ และประเทศอื่น ๆ ที่ให้ทุนเพิ่มเติมเพื่อทดแทนเครื่องบินรบรุ่นก่อนหน้าคือ F-16 A-10 FA-18 รวมทั้ง FA-18E และ F และ AV-8B ครับ ทั้งนี้ F35 ได้ชื่อว่าเป็นเครื่องบินรบล่องหน เนื่องจากคุณสมบัติหลบหลีกการตรวจจับของเรดาร์ จึงสามารถเจาะเข้าไปในน่านฟ้าของศัตรู โดยที่ไม่ปรากฏบนหน้าจอเรดาร์ เนื่องจากนี้ยังมีระบบอิเล็กทรอนิกส์และเซ็นเซอร์ ซึ่งใช้ข้อมูลร่วมกัน ทั้งจากนอกและในเครื่องบิน เพื่อเพิ่มความระมัดระวังตัวให้กับนักบิน และเพิ่มการระบุเป้าหมาย การยิงอาวุธ และการส่งข้อมูลให้กับศูนย์บัญชาการได้เร็วขึ้น ทั้งยังมีเครือข่ายข้อมูลความเร็วสูง IEE 1,394 บิตด้วยครับ ล่าสุดโครงการ F35 ทั่วโลกในเดือนมกราคม ปี 2565 นี้ ระบุว่า จนถึงปัจจุบัน Lockheed Martin ซึ่งเป็นบริษัทผู้ผลิต ได้ส่งมอบ F35 ทั้ง 3 รุ่นไปแล้วมากกว่า 750 ลำ และฝูงบิน F35 ทั่วโลกมีชั่วโมงบินรวมกัน 274,699 เที่ยวบิน โดยจำนวนมากกว่า 470,000 ชั่วโมงบิน มีนักบินที่ได้เข้ารับการฝึกมากกว่า 1,585 คน และช่างอากาศยานมากกว่า 11,545 คน ประเทศที่นำ F35 ไปใช้ปฏิบัติภารกิจมีอยู่ 9 ประเทศได้แก่ สหรัฐ อังกฤษ อิตาลี ออสเตรเลีย นอร์เวย์ เนเธอร์แลนด์ อิสราเอล ญี่ปุ่น และเกาหลีใต้ครับ โดยมีราคาอยู่ที่ลำละ 82 ล้านดอลลาร์โดยประมาณ และยังมีฐานทัพและศูนย์ซ่อมบำรุงประจำภูมิภาคของเครื่องบินรุ่นดังกล่าว เพิ่มขึ้นทั่วโลกตามจำนวนผู้ใช้งานที่เพิ่มขึ้นครับ อย่างไรก็ตาม ข้อมูลจากเว็บไซต์ TAF ระบุว่า F35 อยู่ในระหว่างการทดสอบ ตัวเครื่องยังไม่สมบูรณ์ เนื่องจากยังมีข้อผิดพลาดที่ยังต้องแก้ไขกว่า 600 จุด แต่จากตัวเลขการผลิตราว 150 ลำต่อปี หรือผู้ผลิตผลิตได้ 1 ลำในทุก 2.5 วัน จึงค่อนข้างชัดเจนว่าอัตราการผลิตของ Lockheed Martin มาถึงจุดสูงสุด และมีความเสถียรแล้ว และคาดว่าจะทำให้บริษัทสามารถคงสายการผลิต F35 ไปได้อีกมากกว่า 10 ปีเลยทีเดียวครับ และนี่ก็คือข่าวสารสาระน่ารู้ที่นำมาฝากท่านผู้ชมผู้ฟัง ถ้าชอบก็อย่าลืมกดไลค์ กด Subscribe ให้กับช่อง TMN Channel News ด้วยนะครับ ขอบคุณครับ